เอาน้องกลัวทางเดินเอา
กั้นใจกั้นใจ กั้นใจหนึ่งสอง
มามาหาป้ามา
ไปหา
<laughs> จัดดึงมาเร็วเร็วเดินเดิน
สันสันสันอ่ะ
เดินเดินเดิน
โอเคปะ อุ๊ย แม่งเรื่อง
เอาอ้วนออกเลย มามาหาป้ามา มามาป้าจับมือมา
ไม่ได้โอเคโอเคไม่อุ้มไม่อุ้มไปเดินไปเดินไปเดินไป
เด็กกลัวความสูงครับ เด็กกลัวความสูง
โอเค
น้องทิชากลัวความสูงสกายวอล์ก
ไป
วัดหินหมากเป้ง เอามา